สำหรับวันนี้เราจะเข้ามาสู่สินค้าที่เรียกได้ว่าถ้าใครมีงบประมาณ สามหมื่น กลางๆ หรือเปล่าไอเสือแล้วต้องการเล่นเกมระดับภาพแบบ โฟร์ เค นะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ราคารับเอง การันตีว่าเป็นของใหม่ประกัน สาม ปีเต็มไม่ต้องกังวล ไม่ต้องอะไรเลยใช่ไหมเสือดังนั้นเครื่องนี้ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ จาก iHAVECPU CPU เป็นตัวไหนครับ ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ ตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีที่สุดของ iHAVECPU หก core สิบสอง thread การ์ดจอ นี่คือ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ครับ ออกแบบมาเล่น โฟร์ เค ได้นะครับ ไอ้ Full เอช ดี เขาไม่ได้พูดถึงละ ถ้า ทู เค มันเล่นได้ Full เอช ดี ก็ต้องเล่นได้ แต่วันนี้เราจะ test ที่ โฟร์ เค เราไปดูเกมแรกครับ Call of Duty Warzone สามแปดสี่ศูนย์ คูณ สองหนึ่งหกศูนย์ หรือว่า โฟร์ เค และปรับสุดนะครับ เปิด Ray Tracing ให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Balance เออหือ ไม่อุ้ยเอาอะไรมาแย่ ร้อยเฟรมยืนพื้น ร้อยบวกหรือเปล่าฮะ สามหลักมาฮะ เห็นไหม เอาอะไรมาแย่ไม่ได้แย่เลย ประมาณนี้ครับ หนึ่งร้อย เฟรมยืนพื้น อือหือ จบเลย ไปกันต่อครับที่ ไฟว์ เอ็ม ครับ ประเทศ Wall City ครับ โฟร์ เค นะ ลบรอยหยักพวกนี้เปิดหมด และ Extend Texture Budget ปรับสุด ตรงนี้เป็น Very High นี่นะคนเยอะได้เลยนะ เจ็ดสิบสาม เฟรมนะ เจ็ดสิบ กว่าเฟรมที่คนเยอะเลยนะ ที่สอนอเนี่ยว่ามีเรื่องเนี่ย frame rate ก็มีเฉียดเฉียดร้อยเหมือนกันนะ โอ้เบรก เบรกมันดีจังวะ เห็นปะดังนั้นอยู่ในจุดที่มันแบบ มันไม่แย่เลยนะ เอาตรงๆมันไม่แย่เลยนะ ทู เค นะ เปิด ดี แอล เอส เอส ที่ balance ครับ เปิด Ray Tracing ปรับสุดนะ เก้าสิบ เฟรม เฮ้ย ทู เค เฮ้ย ทู เค เลยนะ ทู เค เจ็ดสิบ เฟรม โอ้โห สุดนะ Cyberpunk สามศูนย์เจ็ดเจ็ด อันเนี้ย ทู เค นะ ดี แอล เอส ผมต้องเปิดเป็น balance นะ เกือบสุดนะ High หมดเลย นี่คือเปิด ray เต็มระบบเลยนะ ray ทุกดอก หกสิบ เจ็ดสิบ เฟรม นี่คือไม่ได้แย่เลยนะครับ ดังนั้น frame rate เรายืนแถวๆหกสิบ เฟรมได้แล้วเปิด ray เต็มข้อทุกอัน Forza Horizon ห้า ครับ โฟร์ เค กราฟิกตรงนี้เป็น Extreme นะครับ เป็น Extreme ดังนั้น Extreme เนี่ย frame rate จะไม่เยอะครับ เจ็ดสิบ เฟรม เจ็ดสิบเอ็ด เฟรม แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ อาจจะมี drop บ้าง ห้าสิบหก เฟรม หกสิบ เฟรม มีอยู่แล้วครับ ชัวร์แต่มันยังสามารถที่จะเอาตัวรอดได้แบบสบายๆ Overwatch ทู ฮะ โฟร์ เค ครับ กราฟิกคุณภาพตรงนี้เป็น Epic เลยนะ แก้ว โฟร์ เค เลยเหรอ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม โฟร์ เค จังหวะตะลุมบอลมารุมมาตุ้มอย่างนี้ เห็นไหม นี่คือ โฟร์ เค อ่ะ ประมาณนี้ Red Dead Redemption ทู ครับ โฟร์ เค ตรงนี้ Texture เป็น Ultra ครับ แล้วก็ปรับ High ทุกดอก ดี แอล เอส เอส เป็น Balance นะ ประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรม ไม่สูงครับ แต่ไม่ต่ำถือว่าใช้ได้ครับ ไม่ได้แย่เลยครับ เห็นปะ God of War ครับ โฟร์ เค นะ เปิด ดี แอล เอส เอส เป็น Balance ครับ กราฟิก Ultra เนี่ยเห็นไหม ก็ เจ็ดสิบหก เฟรม ชัดไหม ชัด เห็นพร้อมกันครับ เล่นให้ดูด้วย อ่ะ โอ้โหโคตรเจ็บ แปดสิบ เฟรมครับ เห็นปะก็ประมาณนี้เห็นไหม แปดสิบสี่ เฟรม นี่คือ โฟร์ เค นะครับ น่าจะเคลียร์หมดทุกเกมนะครับ CPU เป็น ไอ ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสี่ ครับ ตัวนี้ Cache ยี่สิบห้า เมนบอร์ดจะเป็นตัว โอ้ย อันนี้เมนบอร์ดเป็น ASUS Prime ด้วยนี่ เป็น ASUS Prime บี หกหกศูนย์ เอ็ม เค ชิปเซตตรงนี้เป็นรุ่นกลางนะครับ ไม่ใช่ H นะครับ เป็น บี หกหกศูนย์ เอ็ม เค ดี ดี อาร์ โฟร์ แล้วก็ RAM ครับ สิบหก กิก Dual Channel Bus สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ จาก Corsair Vengeance แอล พี เอ็กซ์ นั่นเองนะ ประกัน Lifetime ตรงนี้นะครับ ต่อมาการ์ดจอ ตัวนี้จะเป็นการ์ดจอ PNY ครับ GeForce RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ตรงนี้ครับ RAM แปด กิก Support แปด เค ตรงนี้นะครับจาก PNY ของใหม่มือหนึ่งประกันเต็ม สาม ปี Power Supply จะเป็น เอฟ เอส พี Hydro K Pro ตรงนี้ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus bronze ประกัน ห้า ปีเต็มตรงนี้ Storage นี่คือ ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ แล้วเรียกได้ว่าตัวรุ่นพี่ของเขาก็คือเจ็ด เอ่อ แปดห้าศูนย์ ใช่ไหมแต่นี่คือ เจ็ดเจ็ดศูนย์ เป็นตัวกลางนะครับ นี่ ห้าร้อย กิก แล้ว read speed ตรงนี้ ห้าพัน เมกนะครับ ดับเบิลยู ดี Black นะ ประกัน ห้า ปี เคสเป็น Antec เอ็น เอ็กซ์ สองเก้าสอง สีขาว เออ เคสสวยนะ จะเป็นตะแกรงตะตะแกรงดักฝุ่นตรงนี้เห็นปะเดี๋ยวเราไปดู CPU Z กันแล้วกัน ดังนั้นนี่คือ Intel Core i ห้า สิบสอง สี่ร้อย เอฟ นะ หก Core สิบสอง Thread Turbo สี่จุดสี่ แล้ว Cache รวมกันทั้งหมด ยี่สิบห้า เมกนะ Mainboard ครับ เป็น ASUS Prime บี หกหกศูนย์ เอ็ม เค ดี ดี อาร์ โฟร์ ครับ แล้วก็ RAM เป็น สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ ว่า สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ เอส พี ดี เป็น RAM จาก Corsair Chip Micron ครับ กราฟิกการ์ดจะเป็น NVIDIA GeForce RTX สามศูนย์เจ็ดศูนย์ ตรงนี้ แปด นาโนเมตร ที ดี พี สองร้อยยี่สิบ วัตต์ CUDA Core ให้มานี่ ห้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด แรมเป็น จี ดี อาร์ หก bandwidth ขนาด สี่ร้อยสี่สิบแปด กิก ความกว้าง สองร้อยห้าสิบหก บิต ฝากไว้ด้วยเนาะ อิ่มๆเลยฮะวันนี้ฮะ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ และเป็นของใหม่ทั้งหมดประกันเต็ม สาม ปี เจอกันครับ